สบายดีตู้
อ่าสบายดี
สบายด
ดีมี
ี
โอ
แฮง
ตู้เอ้ยสั้นนะ
ย
โอ้บ่ได้เห็นดนเลย
เป็น
งาม
กีฬาลงกว่าเก่าบ่
บริษัท
งามเลยดิ
บริษัทจะคืองามแท้สัตว์หึ
แม่น
เรางามขึ้นหลาย
อืม
เอองามขึ้นหลายอีหล
ผู้บ่าวจีนว่า
อันนี้นะอืม
ลง
ป้าเถอะ
ขอบใจเด้อที่ยอง
ผู้บ่าว
ป้า
บ่แม่นบ่กีฬาลงกว่าเก่า
เบิ่งดู ตู้มีจะคือคนมาหาจอบนก ไม่ได้จอบหยังตู้จอบหยังนี่นี่ข่อยถามเจ้าเหรอ
ยานผู้สาวยานผู้สาว
จบผู้สาวนั่น
อืม
โป
แหละ
ตรงนี้เรายังเครียดแต่ดนแล้วยังบ่
อ๋อ
เอออยาก
เศร้าเครียด
อันได้ล้าง
แบบ
จะเครียดอยู่
เบียร์
ว่า
บ่
มานั่งได้ล้างเบียร์
อยากอยากได้เมียให้หนอม
อืม อืม
ฮะ
เอาเว้านอกเรื่องแล้วเจ้าบัด
เฮา เห็นบ่เฮาเป็นไก่โตหมูซื่อเด้
เอาไปสิวะฮะ
ไก่โตหมูซื่อเนาะ
ว่าจะกลับเราจะกลับ
เออบ่
หนักหรือเบาก็แม่นว่าเฮาเป็นผู้
อืม
เอา
แก้ไข
บ่โอ้บ่แม่นว่าเว้าหยอกบ่
ไปสิเลยดิ
บ่
ตู้มาหยังก็ได้นี่นะ
อันนี้น่ะ
อ่า
มาหาผู้สาวแหละ
บ่
เออ
เออใช่บ่มาหาผู้สาว
เออ
เจ้าฮู้บ่ว่าแม่นพระอันแม่นผู้สาวผู้ใดอันนี้นะ
อะไร
เมื่อก่อนตู้พายแล้วมามาลมมาลิ่นได้เมื่อก่อนนะ
จังว่าก็ยังบ่อยากรู้คักปานใดแหละ
อ่า
ยังยังทันได้ได้เก็บประวัติคักปานใด
นั่นบ่ได้เก็บประวัติคัก
เออเจ้า
อืม
ประวัติหน่อยมีหลายแล้วประวัตินี่เออแขนตัวเลนตะเลินก็มีประวัตินี่
อืม
<laughs> น้อยสันเนาะ <laughs> เออแต่ว่าเจ้าบ่ฮู้สลิหน้าตู้ว่าอันอันนี้นั่นอันนี้น่ะเป็นผู้สาวเก่าตู้พายตะกี้พากันอันนำหลังกันต้องแรงต้องแรงต้องแรงออกไปอัน
โทรศัพท์ใหม่มาเนี่ย คือ
เออ
ทงหน้าพุ่นน่ะ
คือสีงามอะไร
เจ้าเจ้า
เออ
ของเฮือนเราก็มันก็ไกลทางออกจักจักหน่อยเนาะ
แม่นแหละผู้พอจะเกี่ยวไปพุ่นเหรอวะ
เออ
เจ้าเห็นในคลิปเมื่อกี้เอาออกไปพุ่นแหละ
อ้าวไปนำกันกับเจ้าเด้เวเข้าไปครับตอนนั้นน่ะ
อ๋อโดยโดยโดย
ไปเห็นแต่ลูกสาวเรา
เออ แม่นแหละ ตอนนั้นเฮาแหวะไปเนาะอืม
อืมเออ
แหวะไปแล้วบ่เห็นบาดนี้
แม่
เจ้าเลยว่า
เจ้า เจ้าไปนั่นเด้จะไป
เจ้าเลยว่าอัน
บ้านบ้านโคกบ้านนั่นเด้เลยพาตู้เพิ่นแหวะเข้ามาสุ
เออ ได้ยินลูกข่อยเว้าอยู่
เออ
อืม
ก็ได้ยินอยู่ว่าสิมาหา
อืม
หมด YouTube มาหาว่า
เออบ่ YouTube ก็คือตู้นี่แหละจากมาจากมาแต่หึงแล้วได
ตอนใด ไปตอนใด
แม่นแหละ
เออจากมาแต่หึงแล้ว
ได้ยินลูกข่อยเว้า
แต่เฮิ
ได้ยิน
อยู่
อืม
งแล้ว
ได้ยินสาวสาสาวลือแม่นบ่
แม่น
แล้วอยากมาตู้นี่
ได้ยินลูกข่อยเว้าอยู่
แม่นแม่นชาวสาชาวลือ ชาวตุ้ยมีพี่มีพญา
โดย โอ้
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งบ่อนใดก็หลุด
อืมอวบอึมเลยแม่นบ่
เป็นตาคักเบิด
ว่า
เป็นตาคักเบิดว่ะ
โว้ยเป็นตะขากตัวเออ
เป็นตาอุดมสมบูรณ์
บ่ คันเว้าแล้วตุ้มผมน้อยๆก็มันอุ่นนะ
โอ
ห่วยค่อยว่าบ่ได้ตุ้มเขาพอห่มพู้นแหล้วนี่นะ
้
ไอคิงของเราเนาะ
อาคิงของเราออกอืม
เจ้าเจ้าแม่น
อืมแม่นนะ
คันเป็นนาก็บ่ต้องใช้พุ่นแล้วมันสมบูรณ์แล้ว
อืม
อ่า
บ่ต้องจะเอาปุ๋ยมาโหยเลย
แม่น แม่นแม่นเจ้าเจ้า
เอาข้าวหวานไปใช้โลด
แม่น
ว่า
เคี่ยวตึมไปเลย
บ่เหี่ยวตึมเลยแม่นบ่จาน
เออเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์เลย
โอ้
แม่น
บ่ตู้ เอาอีกแล้วบาดนี้เนาะมาเจอผู้สาวเก่าตู้พาอีกแล้วบาดนี้เนาะโอ
เจ้าแม่น
้
เอาไปเลยไปเจอแต่ของ
ย
เอาแต่
เออ
ตู้พาเอาเจอแต่ตุ
ก็ แต่
เอาไป
บ่
พาย
ให้ปอปูนี่เห็ด
เมื่อ
มันโดน
ให้ไป
กี้นี่เราก็ให้จนว่าเดือดเติบหนึ่งได้ตู้อันเราจะบ่จากปากนะตู้พาย
เออ
โอ
กันนะเราให้เจ้าต้น
ไปให้เขาเห็ดให้ไป
้
ไม่ใหญ่เหี่ยว บัดสิมาเฮ็ดอีกแล้วบาทนี่เอาอีกแล้วเจ้านี่
เนาะ มีแต่เฮามาตัดหลังเนาะ
โอ้
ตัดหลังบ่คือตัดหน้า
ตัดหน้าตัดหลังเจ้าตัดหมดเลย
ตัดหน้าเนาะ
อืม
อืม
ป๊าดโธ่
เออทั้งหลังทั้งหน้าเจ้าเมียนหมดเลยอันนี้ฮะ
มันมันเนียวเบิ่งยากเนาะ
ตู้อะ โอ้โหแน่เบิ่งกันบ่อยากได้พุ่นแหล้ว
เอาเอาจะมาทางนี้ลูกจะมาทางนี้
แบบ
อืม
แบบเจ้า
เจ้า
เป็น
ยังหา
ยับออก
จะเห็ด
อะไรพี่มาพี่ลูกหล่ะ
ก่อนหน่อย ยับออกก่อนลูกไป
มันเป็นหยัง
มาทางพี่
ผู้ผู้ไปให้แม่จะ
เออ
เออยับออกมันเข้า
เห็ดไปไป
เออเฮ็ดหยังก่อนนี่เอออยากได้หยังก่อนอยาก
กล้อง
เกิบไม่ใช่เกิบเห็นบ่นะ
ได้นั่นละใช้เกิบเพิ่นเด้
เอาเอา
เออ
พูน
มัน
ล้มเลย
เกิบ
ล่มนะหันทาง
อืม
เห็นบ่เกิบ
มาลูกอ่ะเด้ๆเกิบอยู่
ไปดีนอกซะก่อน
เอออยากเฮ็ดว่าวหลานอยากเฮ็
เพิ่นอยากเออ
ไปให้
ดว่าว
เอาเห็ด
ร้านอยากเฮ็ดวาว
พอเฒ่าใหญ่ก็เฮ็ดว่าวเป็นอยู่บ่เฮ็ดว่าวฮะ
ในร้านในก็ลูก เห็ดในแน่ที่เอ้ย
อะไรบ่ได้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่
บ่เคยเฮ็ดว่าว
ฮะ
อื
บ่เคยแล่นว่าวนำบ้าน
ม
เห็ดในร้านใน
นำเมืองเพิ่นใด
นั่นว่าวิ่งว่าวนะบ่
ซื้อ
บ
เคย
มาแล้วก็
่
บ่
เห็ดในมันแน่มันบ่ได้แล้วเลยฮะ
พอตู้นี่เราว่าบ่เคยอะวิ่งว่าวเคยแต่ซักว่าวซักว่าว
เอ
พี่ซักน้องซักพี่สาวน้องสาวหั่นเด้เพลงอัน
อ
เออน้ำยา
ฟังฟังเว้านี่
พี่น้องฝั่งไทยนะเพลง
เชือกรถอ้ายนะ
ฟังเว้าฟังเว้านี่
ไอ้ไอ้ขมอดบ่เพลงหยังเออ
อืม
น้ำยาอ้ายนะ
ฟังเว้านี่เว้าผิดแล้วเนาะ
เออแม่นแหละเพิ่นว่าอันซักว่าวก็คือสาวซักซักแล้วก็ดึงดึงดึงแลนวิ่งว่าวโอ้ยซั่น
เออ เออ อืม
ช่วงนี้ก็ช่วงยามนี่เนี่ยบริษัทเป็นไงกินข้าวอิ่มแล้วเป็นอะไรบัดนี้ฮะ
ก็เปลี่ยนแปลง
เอา
ตุ้ย
ไหม
กินเลย
พี่
เนาะอันนี้
ไปเลย
บ่แม่นอยากนอนบ่จักเจ้า
มันเว้าบ่ถูกอะ
กินข้าวอิ่ม
บ่
กินข้าวอิ่มเลยจึงนอน
กินข้าวอิ่มเลย
อยู่แนวมาแล้วเนาะกินข้าวอิ่มเลย
แต่เก่าปกติแล้วเขาว่าว่ากินข้าวอิ่มแล้วมีพญาเว้าก็เก่ง
จักแหล้ว
บ่
อันนี้พัด
บ่
นางตายานแหละ
อืมจักว่าเราคุยผู้บ่าวจนแจ้งก็ไผสิรู้
เอาเลย
บ่
ว่าแม่นแม่นอะไรบ่
เนาะ
บ่หิวนอนแต่มือไปบุญบ่ได้
โอ
ปอ้ด
เอ
เบิ่งเมื่อคืนได้นอน
บ่
อ
แต่ว่าแรงก็ยังอยู่
ไปหันจักโมงไปฮะ
ไปแต่ว่าแรงไปแล้วก็จนหนึ่งโมงพู้นแหล้ว
โอ้
โอ
ไปยัง
เขาเว้า
้
นี่แต่บ่แจ้งเนาะ
เขาเว้าเมาขนาดเนาะ
เอาก็มาแล้วไปกินเบียร์แล้วก็เข้าหน้าร้านก็จะเลิกพู้นแหล้ว
อื ม
อ๋อเสียอาหารหมอลำเรื่องบ่หรือว่าได้ๆเนี่ย
ฮะ
เออ
ไปให้แม่เจ้าหาให้อยู่ลุ่มมึงคงยางมึง
อื มอยากได้หยัง
อืมอยากได้ตรงยางบาด
อยู่ใช้ถุงยางเอาให้เอาให้แน่
เอาทงยางหาเอาได้ใช่เด้บัดนี้
เอาโลดหันเอาให้โลดอันนี้
ได้รถบ่เออตรงยางได้รถได้รถนะเอาไหม
หันนี่นี่รถน้อยหันนี่นี่ น้อยนี่รถนี่นี่นี่รถสีสีผ้านี่นี่
สีฟ้านี่ลูกสีฟ้านี่เออ
เออ
เออหันได้บอล
เออเออเออ บ่เอาเอาได้บ่ตัว
บ่ผูกผูกมันจะเอา
เออจะได้ตัวนั้นเอา
โอ้ย
เอารถเอารถตัวใหญ่เขาเอารถเออ
เออเออมันจะได้ตัวนั้นเอารถเอารถเออ
ไปเฮ็ดว่า
ตัวนั้นแห้งใหญ่ข้างแล้วว่า
เออเอารถ
มันจะเป็นอันนั้น
อันนั้นแหละมันถูกต้อง
มันเอ้ามันกลางออกมาจากพอดีเด้
แมนแมน
อืมเฮ็
เออ
แมน
ดว่า
ตัวน้อยมันก็น้อยโพดบ่ได้
ซื้อก็ซื้อ
ธรรมดาครับน้อยจนลงมาใส่ทง
เออ
น้ำสบาย
ก็จะไปแก่น้ำกินบ่เนี่ยไปเอาน้ำกิน
ไป ไปกับสนุกสองคน
อืมบ่ไปหาไปจากคนอันอันไปอันไปอันน่อันอันไปเชียร์หมอลำนะ
สอง สองคน
สองคน
เจ้าสนุกเลยนะ
อืม
เจ้าก็สนุก โอ
แม่น
ม่วนอาหารสอดแจ้งเลยแม่นบ่
้ อืม
จนหนึ่งโมงสองโมง
เออ
เชียนอาหาร
แล้วอันนั้นผู้สาวอ่ะผู้บ่าวบ่จื้อบ่ว่าโอ้ยผู้สาวได้ผู้สาวได้อันนี้ผู้สาวใน YouTube มาได้เขาเขาก็บ่จื้อเจ้าบ่
โอ้โห โอ้ยผู้บ่าวดอก คนคือก้อยบ่มีผู้บ่าวเลยไปก็ไปแต่มันยิ่งคือกันนั่นนะ
แน่ ว่าให้ตู้
สนุกเราก็บ่ไปเข้าห้านนำเนาะไปผู้เดียวเข้าผู้เดียว
บ่เราเราเห็นนั้นแล้วยืนถ่ายอยู่นอกเออ
เรายืนเบิ่ง เราก็เป็นคนยืนเบิ่งเลย
โอ้ย บ่แม่นเรายืนเบิ่งแต่ว่าเราเมื่อยเต้นแล้วบ่จัก
เรา
อืม
จังว่า
บ่เต้นได้สนุก
เราเราบ่มักเต้นนั่นบ่
เราบ่เฮ็ดอะ
อื
อืม
ม
เรายืนเบิ่งเบิดแต่เงินไปซื้อพวงมาลัยนั่นแหละ
อืม โอ้
20,000นี่ก็ห้อย20,000ก็50พวง
โอ
เอาเลย
เบิดจะสิฮอดแสน
้
เอาเลยของเว้านี่บ่ได้ง่าย
พอเราไปหาย ไปหายพวกนะฮะ
พวกหมอลำมาเด้ข้องคอ
เอาเขาห้อยไปขายน่ะ
เออ
20,000แต่เราไปซื้อนำเขา 50บ่ได้
เออแม่นพุ่นแหละ
เออ
มันยังก็เลข
พวงหนึ่ง
เออ
เช้าพุ่นแหละ
เขาอีกกำไรแหละเนาะทางขาเขาเห็นเนาะ
โอ้
เบิดแต่เงินแต่ของหมอลำมา
อืมบ่บักบักได้พระเอกรอๆล่ะข้องรถ
บ่ก็คนลึกกัน
เ
ของ
อื
ออ
ม
เขาบ่ชวนตู้เพิ่นไปนำแหน่หรือว่าบ่หรือว่าบ่ลืมกันบ่ตะกี้นะ
เอ้า ก็ชวนอยู่ชวนอยู่เพิ่นบ่มาเนาะ
บ่มีรถ
อืม
อะไร
เบบ่มีรถมา
ชวนนั่นกันอยู่ใดชวน
พากัน
ตู้
กัน
ชวนบ่
มีจนทาแป้ง
ก็บ่มาแม่
พากันตักเตรียม
ทาก็อาบน้ำก็
ชวนกันหลายๆหั้นเพิ่นบ่
แล้วเห็นบ่
ฮะ
ม
หากบ่มี
พา
า
รถ
กันตักเตรียมแล้วว่าสิมาสู่ผู้สาวแล้ว
บัดสิโทรหาก็บ่มีเบอร์โทรบาดนี้
โอ้ พังเว่านี่คุยกันเรียบร้อยเลย
เออ นั่ง
แม่น
แต่ว่าแต่ว่ามังนัดเน่า
คอย เออ คุยกันแต่หึงเติบแหล้ว
มักนัดเนาแต่กันนัดกันก็ยังเป็นมักนัด
โอ้ยมังนัดนะ มังนัดนี่
เออ
เนาจะมีผู้บ่าวได้ในได้เนาะ
มังนัดนี่ข่อยก็ยังบอกอันนั้นอยู่มักมี่เน่านั่นที่ข่อย
เออ
เออมันมันมีมีเน่าเนาะ
อันตรายตัวนั้น มักมี่นั่นแหละจ้ามือใดก็บ่ได้กินมันบ่เน่าจักเถื่ออืม
โอ้โห
แสดงว่าผิดนัด
เป็นน่ะ
เห็นบ่
แม่นบ่
อืม
อืม
เฉพาะจะหอมอยู่มื้อเช้านี่เนาะ
อัน
เออแม่นแม่น
มันมีเน่า
แต่กันนัดเวียนก็ยังอันปิดนัดเนาะจะ
มีเน่า
วานนี้
มี
เออ
ยังบ่สุก
ผู้บ่าวก็จะแล้วจะมีผู้บ่าวเนาะ
วานนี้ยังบ่ได้ถือกินมื้อเช้านี่เอาคือถือกินแท้ว่าบะหมี่นี่
อืม อ่าแม่นแล้ว
มาถามเพิ่นโอ้ยบะหมี่เพิ่นว่ามันเน่าแล้วเพิ่นว่า
เออมันมีเน่าแล้วแม่นบ่โอ้ยแต่เสียดายแต่บ่พอลงบ่ได้กินซะมันเน่าก่อน
อืม เอ่อวานนี้อยู่ร่วมกันเป็นมื้อก็
เนาะไอ้ช่างก็จะบ่ได้กินเนาะเจ้าก็ได้บ่ได้กิน
อืม บ่ได้กินแล้ว
บ่ได้หนาว
บักมี่ซ้ำ
บ่แล้ว
นะบ่มีบ่ไม่ใช่สิหนาว มันบ่แม่นยามฝนยามฝนอยากหนาวมียามนี้บ่หนาว
เออ
โอ้
อืม
ฮัด
เขาว่านี่นัดกันคักแน่มันบ่
แม่นัดแหน่บ่ไป
นัดกันข้างแน่แล้ว
เออ
ข้อยก็
โอ
นั่ง
ไป้ผู้เดียว
พากันนั่งปอกหน่อไม้เด้ก็สิ้
โอ
นัดกัน
นั่งปอกหน่อไม้นำกัน
เอ่อ
แล้วก็เลยเว้ากันว่าสิ
ว่าบุญปีใหม่นั่น
มื้อที่สองมื้อ
เออ
คบกัน
สุดท้ายว่า
บุญอะไรนะเขา
ดินอยู่หั่น
สิไป
บุญบุญวันชาติอะเนาะ
แม่นว่า
เจ้า
เออบุญวัน
สิไป
แม่นแหละ
ชาติอืม
บัดบ่ได้ไปเด้
ป้าโถบ่มีรถบ่มีรางให้ได้ค่ะ
คนบ่มีรถจะไปจังไดเนาะตัว
เออ
ยากนี่แหละไปกันเลย
เป็นหยังไป
ลัดรถเขาเพิ่นว่าเขาว่ามันเต็มแล้วก็เลย
บริษัทจักก็ขับรถเป็นบ่ขี่รถจักรเป็นบ่
ง่ายอ่ะ
บ่เป็น
ขับเป็นบ่ ฮะ
ขับบ่เป็น
ขับบ่เป็นน่ะขี่ได้
เครื่องไม้อะ
แม่นขี่ได้
ขี่ชอดท้ายหมู่อะได้
แม่น
หมู่หมู่พาบิดเท่าใดก็มีมีแต่สั่งเขาว่าบิดเลยๆบิดเลยๆแม่นบ่
เออหมู่เอ้ย วิดเลยเลยแหละ
โอ้หาจะบิดหลายล้านแล้วเด้อคุ้มหลายเลยเออ
บ่ย่านคุมกะ
เออ
อันตรายเด้อเนาะ
มันอันตรายแล้ว ตู้มีแล้วก็ยังอันเฮ็ดก็ป๊อดมา
โอ้ย มันสิขึ้นมาได้ว่าจนวิทย์บ่นั่ง
ฮะ กินกินแต่เว้นน่ะเบิดเบียร์จักปอง
เขาสิว่า โอ้เฒ่านี่คือกอดเอว
เบิดจองกำปองเบิดไปเบิดไปเขาอันยินใจกระตุกก็เขาให้โดดโดดป้าโธ่จนลง
ผู้
บ่
แจ้งบ่มือ
ไปฮอดหันละบ่บ่อึดหมู่
โอ้ย
หลายโพด
โอ้ยบ่เว้าแล้ว
หลายโพดอยู่หน้าเวที
ค่าเสียเนาะ
แนวชาว
อาเซีย โอ
แนวชาว้สั่นคนซ่าคนลือผู้บ่าวเห็นก็ใช้เราก็ลืมเบิดแหละ
เอาเลยแม่นะ
บ่
เออบ่แม่นสิเรื่องแต่
บ่มีเฮ็ดผู้บ่าวอะสิมาเอิ้นน่ะบ่มี
เออ
โอ
บ่แม่นว่าสิเรื่องแต่เจ้าใด
้ บ่อันมาแต่ชุดอันมากับเฮาแหละบ่เห็นสาวสันแต่มามาแต่พุ่นบ่แล้วบ่ได้เคยมาจากเถื่อบ่บัดนี้นะเฮือนสาวสันนี่ได้
บ่ บ่ได้บ่ได้เคย
โอ้
เออ
แสดงว่าหากนมาครั้งแรกนี่เนาะ
หาก็มาที่แรกแหละนี่
เออ
อ๋อ โธ่
ที่แรก
อืม
จังว่าสิ
จะก่อยไปไสอันมา
จังว่าจื้อจำนำไว้
โอ้
มาหานาก็ชวน
โอ้
เพิ่นมา
จ่ายพญาเนี่ยว่าจากบาท
อืม
มันบ่เว้าพญาบ่เป็นได้จักแล้วอันผู้
เออ
อืม
บ่ลำเพิ่นนี่
ก่อยไปจะก่อยไปไสก็
เออหมอลำ
บ่ลำบ่นำเรื่องเลย
เออ
บัดเว้าใช่แม่ยายน้อยคือเป็นจ้ะ
เออ
มา
อันนั้น อันนั้นผู้สาวเก่าเพิ่นบ่จักอันนั้นน่ะ อืม
คือว่าคำเว้าที่ว่าติดต่อไป
เพิ่นก็บ่ได้ง่ายได้ไปเต้าตัวผู้สาวบ้านนั้นบ้านนี้ตู้นี่ก็ได้
มันแบบว่า
เนาะ
เออ
คนแต่ละคนเนาะเฮาก็
มันว่าไปซี่แล้วเนาะก็คือกันเนาะ
แม่น
สิเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนมันก็เจียมๆแหน่เนาะ
โอ
โดย
ภายนอกภายใน
ไปตัวเขาแล้วเนาะเขามักกันเฮ็ดได้เนาะ
คนที่ห้าบัดนี้
เขาจังเว้า
อา
อืม
ไปตัวผู้นั้นผู้นี้เขามักกันในสาเหตุใดบัดนี้
อืม
อาตัวเขา
อืม
ตู้หามันหักกันยั่วเขาหาไป เอาหน่อไม้
อยู่บ่อยู่
แนวนั้นแหล้ว
เออไปตัวเอาแต่หน่อไม้
เออ
เขาไปแหละ
เออ
ลี่เขา โอ้ยตู้เฮานี่เป็นไงอันผู้สาวแกงอันว่าให้กินน่ะแซ่บบ่ตู้
อันมื้อนี้นะ
แม่นแม่น
โอ้โธ่สุดยอด
แกงไอ้ลวกไอ้อยู่คักอะไรเนาะเออ
จางเค็มก็แม่นว่าพอดีโลดล่ะเฮ็ด
เออคำแม่นตาน้องเราอะยำให้ก
อืม
เออ
ึบๆเลยแล้วแต่เราว่ามันกำลังอ่อนคัก
ลางเทื่อเราฮ้อนมองเนาะแม่นบ่ลางเทื่อเรามองฮ้อนหน่อไม้ไปให้กินนี่กินปัดโธ่บ่ได้ยาก
โห บ่ปานนั้นผู้เจ้านั่น
เออ
โอ้
ได้กินหมอกหน่อไม้
กินบ่ได้ยาก
เออ
โอ
กินบ่ได้ยากแล้วอะ
พากันเอา
้
คิดว่าได้
ไปกินอยู่พุ่นเลยนานา
กินบ่กินบ่ได้ยากเลย
โอ้
นาสูอยู่พุ่น
ยากจังได๋เขาตำมนแล้วบ่ต้อง
สิยากบ่
บ่ได้ยากตำ
เคี่ยวเลยแหละ
คงเจ้าหิวข้าวอะตู้
บักพริก กินแล้วนั่นก็แม่นเลยถือว่าแล้วโลด
โอ
ตู้หิวข้าวมันก็สิบ่ยากแน่แหละ
้
โอ้คัก
ลองให้เจ้ากินข้าวอิ่มมึงดูนะเข้าไปกินยากแล้ว
คักแล้ว
อืม
เว้ากันกับน้อมคักแล้วฝีมือของเรานี่ว่า
เออ
อ่ะพูดแล้วให้แต่ผู้เดียว
ฟังเว้านี่
คัน
เว้า
อันนั้นเนาะ
อ่า
เอ่อคันว่าเรามาอยู่นำเจ้านี่ถูกต้องแล้วอะ
อืม
โอ
พอดีส่ำกั้น อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็ได้
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็
แม่นบ่เพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บ
แซ่บจังได๋
ยันว่าเฮ็ดบ่แซ่บเนาะ
บ่บ่ได้ติ
บ่ติเล่นบ่ตู้
อืม
แซ่บบ่
มักมักแล้วบ่ผู้ชายแบบนี้เฮ็ดกินแซ่บๆแบบนี้นะ
โอ้ยธรรมดาเลยชาติอันจนเข้มจนว่านะครับ
ส่ำส่ำบ่อเกลือ
ข้อยก็บ่สู้เด้นั่นน่ะ
อันบัดหน้าก็สิเฮ็ดเค็มในบัดหน้านี่แหละ
ส่ำบ่อเกลือกาไส้แก้กอก
คักแล
บัดหน้าสิได้เฮ็ดเค็มๆเนาะ
มันยังก็ส่ำบ่อันลักซี่นู่นแหละ
เออบ่ลักสีบ่
บัดหน้าก็สิได้เฮ็ดเค็มๆเลยจ้ะเนาะ
โอ้
เออ
บ่เอาเอาจันว่าเธอน่ะอันอันโทรอันหาว่าข้อยสิไปอันเอาหน่อไม้เด้อเจ้าบ่มาก็ย่าแต่ว่าสิบ่
มือห่าวนอนเลยเว้ย
อ่า
ไม่ใช่นะ
อืม
อืม
โอ้ตู้อันนี้
เพราะว่าสิเฮ็ดเค็มแล้วไปสิบ
เอ่ อ
ยืมแฮน
อันนี้คือ
บ่ตู้
ป่า
เห็นบ่จาน
เอาจุดได้แฮน
สิจังว่ามันมีชุกเลยก็สิให้เพิ่นไปอีก
เลย
โอ
นี่
อ่ามักห้น้าพอตู้นี่มีทั้งมักมี่นี่หน่อ
ตึกปลาอยู่
มี
ไม้นี่
ใส่
อยู่ในสวน
แสดงแสดง
บ่ คือว่ามีกุ้งในรองเจ้าน่ะตู้
จากมือไปกินกุ้งบ่
จังว่าว่ามีหัดแต่บ่มีแนวสอนแนว
มือ
โอ้โห
ก่อเอาปลาเพิ่นก็ว่าหลายอยู่หั้นแต่ว่า
อันนี้นี่นี่นี่เอาเว้าจะนี่ซะตู้อันนี้อันอันนั้นเฮายังได้อยู่ได้บ่อนเคยไปหาฮะ
พอได้กินปลาน้อย ฮะ เอ
กุ้งบ่
ยังได้อยู่กุ้งฮะเออ
อยังพอได้เนาะ
กุ้งบ่
ยังได้อยู่
ก้อยกุ้งเนาะ
เออแล้ว
อืม
ว่าเขาไปเฮ็ดหัวบ่
มือได้มือได้ผู้สาวอัน
ว่าไปเฮ็ดหัวคือว่าบ่เฮ็ดอันไปใส่ท่าเขาแหน่ซะ
อ่าเว้ยยังบ่ได้แล้วอยู่ว่าจะจะได้ไปอีก
บ่ยังบ่
โว้ยยังบ่ไอ้ลายหนึง
ป๊าดโธ่
เออ พี่ลึก
พังเว้าบ่สิได้ขยายใหม่เบิดบ่พังเว้านี่
ฮะ โว้ยมันได้พังใหม่หมดสุดเล่งอืม
โอ้
ลำแล้วจังว่ายากอยู่ตู้เอ้ย และนัดผู้เช้าอันไปลินซุยแล้วเป็นหยังกินกุ้งเต้นจะพุ่นโลดเนาะเอ้ยฉันเนาะ
เจ้าว่า เราสิป เราสิไปบ่
ไปอยู่บ่
ไปไปมือว่างๆก่อน
อ่า
คันเราไปมันก็ดีแล้ว
ก็ไปแหละเมื่อหน้าจะ
ผู้สาวสิไป
เนาะ
ให้อัน
ผู้สาวว่ะ
บ่าวน้อมผ้ามวนมาเอา
คันเราไปเนี่ยก็ให้
เออ
มาหับเอาเรา
สิให้ผู้บ่าวเพิ่นเลี้ยง
เอาได้
เอามาหับเอาไอ้สันนี่แหละ
ดอก
ก่อนเขาจะมีรถหับ
อ้าวจะให้บ่ยากก็จะให้อันแต่ คำพงบ่าวคำผงบ้านนามาหับเอาก็ได้ไอ้สัน
โอ
หับเพื่อเพื่อผู้ตู้มีเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะตู้เนาะ
้
อืม
อืม
เจ้าเจ้า
ไปหับไปไปส่งเอกสิเอาเวลาเนี่ยมันไกลเนาะ
อ่า โอ้ยแล้วก็จะยากหยังเนาะนั่นอ่ะสวนหน่อไม้อันตู้มีเนาะตู้เนาะเออสวนหน่อไม้ตู้มีก็มี
เจ้า
โอ
แม่
้
เออภาษีอุกสีอ่างไปช่างตู้มีเฮาอ่ะ
เขาไปอยู่สิ
น้ำไหลน้ำไหลไฟสว่างติ
ให้เจ้าผู้ชายนะ
ลูกค่อย
แมน
ผู้ที่สาม
โอ้
ไฟกับไฟก็มี
เออ
ผู้ใหญ่ก็ไปเฮ็ดเวียกอันนี้ยังบ่ทัน
สิห่วงหยังแม่นบ่
เออ
ได้ไป สิไปก่อนมันน้ำป้าเพิ่นพุ่นน่ะแต่ยังบ่
อืม
อืม
ได้ไปเฮ็ดเวียกฮะ
อันนี้แล้วก็ลูกชายบ่
ลูกชายผู้ที่สามอะนะ
โอ้เจ้า บ่เจ้ามันลูกลูกชายจากคนก่อนลูก
สาม
สามชาย
แม่
ผู้หญิงได้จ้ะ
ผู้เดียวนะ
ผู้เดียวพอแต่ผู้เขาโรงเรียนฮะ
แม่
โอ
อืม
้
ใหญ่เลยบ่เฮ็ดปีนี้แฮงใหญ่เลย
เสียทีแต่เราเราเรา เสียทีแต่เราบ่ทันได้ใหญ่เอาครับสิเป็นแบบบ่ทัดเขายังบ่ทันได้เป็นจ้ะ
เจ๊ละปีนี้แฮงอันนั้นใด
ป่าเธอบ่เริ่มเลย
อ่าจักซ้ำกับพวกนี้ใด
ป่าโธ่มนุษย์ทำกับชาวสยะแล้วเนาะนี่เนาะโอ้อ้าวเฮ้ยไอ้สัตว์ไปได้เดี๋ยวนี้เอ้าขอบใจเด้อเด้อ
อืม อืม
อืม
อ่าขอบมกขอบใจ
อืม อ้าวอ้าวอ้าว
ขอบใจขอบใจ
อืม ขอบใจ